โดดเด่นในแง่การหยิบจับอารมณ์ที่หลากหลายมาผสมรวมให้กลายเป็นเรื่องเดียวกัน ทั้งภาพยนตร์ดราม่าสะท้อนสังคม กลิ่นอายของความ coming of age ความสัมพันธ์อันแสนโรแมนติก ความเป็นโรดมูวี่และความสยองขวัญสั่นประสาท บรรยากาศอันแสนเฉพาะตัวของภาพยนตร์ ดึงดูดผู้ชมเข้าไปอยู่ในเรื่องราวได้โดยสมบูรณ์ สถานะความเป็นมนุษย์กินคน สามารถถูกนิยามไว้กับสถานะทางสังคมได้อย่างกว้างขวาง ภายใต้กรอบของความแตกต่างหลากหลายครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Bones and All เรื่องราวของแมเรน หญิงสาวผู้เกิดมาเป็น Eater หรือผู้ที่ชอบกินเนื้อมนุษย์นะครับ โดยภาวะอันไม่ปกติของแมเรนทำให้พ่อของเธอเนี่ยตัดสินใจทิ้งเธอไปในวันที่เธออายุครบ สิบแปด ปีครับแมเรนไม่มีทางเลือก นอกจากการออกเดินทางตามหาแม่ ซึ่งก็ทิ้งเธอไปตั้งแต่ยังจำความไม่ได้เช่นกันครับ ระหว่างการเดินทางของแมเรน เธอได้พบกับลี ชายหนุ่มเร่ร่อน และก็เป็น Eater เช่นเดียวกันกับเธอครับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงเริ่มต้นขึ้น พร้อมกับการเดินทางอันยาวไกลครั้งนี้ หากจะให้พูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Bones and All ให้สั้นที่สุดนะครับ ผมคงจะบอกกับทุกท่านครับว่า Bones and All เป็นภาพยนตร์ที่มีความลงตัวในหลายด้านของภาพยนตร์ครับ ทั้งในแง่ของความบันเทิงอันแสนเฉพาะตัว การสำรวจความสัมพันธ์อันแสนพิเศษ รวมไปถึงความอกสั่นขวัญแขวน จากความสยดสยองของเรื่องราวครับ และด้วยองค์ประกอบทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้น มันก็ทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Bones and All กลายเป็นหนึ่งในหนังที่ผมชอบมากที่สุดของปีนี้ครับ Bones and All นั้นโดดเด่นในแง่ของการหยิบจับอารมณ์ที่หลากหลาย และการนำเอาแนวภาพยนตร์ที่ไม่น่าจะเข้ากันได้เนี่ยมาผสมรวมให้กลายเป็นเรื่องเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ดราม่าสะท้อนสังคม กลิ่นอายของความ coming of age ความสัมพันธ์อันแสนโรแมนติก การค้นหาตัวตนผ่านการเดินทางแบบ road movie ปิดท้ายด้วยความสยองขวัญสั่นประสาทครับ และไม่น่าเชื่อนะครับว่าภาพยนตร์สามารถปรุงทุกรสชาติออกมาได้อย่างกลมกล่อมผ่านจังหวะการเล่าเรื่องอันพอดิบพอดีและก็แม่นยำครับ ซึ่งนับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตัวหนังเนี่ยสามารถเดินหน้าได้อย่างมีเป้าหมาย อีกทั้งยังสามารถดึงเอาทุกรสชาติของภาพยนตร์ออกมาได้อย่างครบถ้วนอีกด้วยครับ ตัวชูโรงสำคัญของภาพยนตร์ก็คือความสัมพันธ์อันซับซ้อนของแมเรนและก็ลีครับ โดยความที่พวกเขายังเป็นวัยรุ่นที่ไม่ได้รับการยอมรับและก็ถูกผลักไสออกจากพื้นที่ของสังคมครับ พวกเขาไม่เหลือครอบครัวให้เป็นที่พึ่ง และต้องระหกระเหินเดินทางไปทั่วสหรัฐ เนื่องจากพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของพวกเขา แต่ภายใต้ความพลุ่งพล่านของวัยรุ่น พวกเขาทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยความเปราะบาง รวมไปถึงบาดแผลที่ฝังลึกจากความโดดเดี่ยว การพบเจอกันของพวกเขาไม่เพียงแต่เป็นการพบรักกับคนที่มีสถานะเดียวกันกับตัวเองเท่านั้นนะครับ หากแต่ความแตกต่างทางความคิดระหว่างตัวละคร ยังเป็นสิ่งที่นิยามการเติบโตของพวกเขา บนเส้นทางของมนุษย์ในฐานะปัจเจกบุคคลอีกด้วยครับ นอกจากนี้พวกเขาทั้งคู่เนี่ยยังต้องพบเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก และก็เป็นบทพิสูจน์ความสัมพันธ์ของพวกเขาด้วยเช่นกันครับ ไม่บ่อยนักนะครับที่ผมจะบอกว่าบรรยากาศอันแสนเฉพาะตัวของภาพยนตร์สักเรื่องเนี่ยจะสามารถดึงดูดผมเข้าไปอยู่ในเรื่องราวได้โดยสมบูรณ์ครับ แต่ตลอดระยะเวลากว่า สองชั่วโมงสิบนาทีของ Bones and All ผมต้องมนต์สะกดไปกับความละเมียดละไมของการเล่าเรื่อง บรรยากาศอันงดงามอบอุ่นของยุค แปดสิบ จังหวะการตัดต่อและการเลือกเพลงประกอบอันยอดเยี่ยม รวมไปถึงการตามหาความหมายของอะไรบางอย่าง ผ่านการเดินทางอันแสนยาวไกลของตัวละครครับ ซึ่งตัวหนังก็เลยจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้มันผ่านเข้ามาในชีวิตของตัวละคร และก็พัดผ่านไปเมื่อพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนเส้นทางของชีวิตนะครับ แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาต้องพบเจอระหว่างทางนั้น มันยังคงเหลือคำถามให้เราสงสัยอยู่นะครับ แต่ในแง่ของอารมณ์และก็ความรู้สึกนั้น มันถูกส่งผ่านมาถึงผู้ชมได้อย่างสมบูรณ์แบบมากจริงๆครับ สิ่งสำคัญของภาพยนตร์ก็คือ สถานะความเป็นอีเตอร์ หรือว่าความเป็นมนุษย์กินคนของเหล่าตัวละครครับ มันสามารถถูกนิยามไว้กับสถานะทางสังคมได้อย่างกว้างขวาง ภายใต้กรอบของความแตกต่างหลากหลายทางสังคมครับ เช่น ความเป็นคนชายขอบและก็ชนชั้นล่างผู้ไร้โอกาส บุคคลที่สังคมไม่ได้ให้การยอมรับ กลุ่มคนที่มีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ เพศ รวมไปถึงสีผิว หรือแม้กระทั่งผู้ที่ประสบกับภาวะอันแปลกประหลาด ซึ่งสร้างความน่าหวาดกลัวให้กับผู้ที่อยู่รอบข้างครับ แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ ไม่ว่าเราจะมองสถานะเหล่านั้นอย่างไรเนี่ย ภาพยนตร์ก็ได้นำเสนอข้อเท็จจริงอันแสนเจ็บปวดครับว่า กลุ่มคนที่ถูกแปะป้ายว่าเป็นอะไรบางอย่างจากสังคม มักจะถูกกีดกันออกจากพื้นที่ของคนส่วนใหญ่อยู่เสมอครับ โดยเฉพาะในยุค แปดสิบ ซึ่งเป็นฉากหลังของภาพยนตร์นั้น องค์ความรู้ของสังคมก็ยังไม่ได้เปิดกว้าง และก็ไม่ได้มีกฎหมายที่ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อทุกคนอย่างเท่าเทียมครับ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับที่เราจะได้เห็นตัวละครนั้น ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวและแปลกแยก โดยสรุปแล้วนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Bones and All เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่โดดเด่นในแง่ของการเล่าเรื่อง ซึ่งหยิบเอาความแตกต่างของอารมณ์ มาผสมผสานกันด้วยภาษาของภาพยนตร์ครับ ทำให้ผู้ชมนั้นต้องมนต์สะกดไปกับความสัมพันธ์อันซับซ้อน ดื่มด่ำกับความงดงามของการเดินทางอย่างไร้จุดหมาย อิ่มเอมไปกับความละเมียดละไมของบรรยากาศ และสยดสยองไปกับความโดดเดี่ยวแปลกแยกของตัวละครครับ ใครที่กำลังมองหาภาพยนตร์โรแมนติกรสชาติใหม่ๆ ลองตีตั๋วเข้าไปรับชม Bones and All ในโรงภาพยนตร์ดูนะครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Bones and All ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความเข้าใจอย่างไม่ตัดสิน คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ อย่างที่ได้กล่าวไปในช่วงรีวิวนะครับว่าสถานะการเป็น Eater ของเหล่าตัวละครหลักในเรื่องเนี่ยมันสามารถตีความและก็นิยามเป็นสถานะใดก็ได้ทางสังคมครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนมากๆก็คือเหล่า Eater นั้นไม่ใช่กลุ่มคนที่สังคมพร้อมจะเปิดรับพวกเขาอย่างแน่นอนครับ และด้วยเงื่อนไขดังกล่าวมันก็ทำให้เหล่า Eater เนี่ยต้องรับมือกับสภาวะทางสังคมของตัวเองอย่างแตกต่างกันครับบางคนก็เลือกจะใช้ชีวิตอย่างหลบซ่อนบางคนก็เลือกจะปิดกั้นและกักขังตัวเองออกจากสังคมบางคนก็พยายามจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมด้วยการปกปิดตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ซึ่งแต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัจเจกและล้วนต้องค้นหาที่ทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเองครับ ขณะที่ความสัมพันธ์ของตัวละครหลักอย่างแมเรนและก็ลีนั้นก่อตัวขึ้นจากความว้าเหว่ภายในใจของพวกเขาครับ โดยแมเรนนั้นถูกแม่ของเธอทิ้งไปตั้งแต่ยังเด็กขณะที่พ่อของเธอนั้นก็พยายามประคับประคองและก็เลี้ยงดูเธอมาอย่างดีที่สุดแล้วนะครับจนกระทั่งเขาเนี่ยแทบไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองเลยด้วยซ้ำไปและเมื่อแมเรนอายุครบสิบแปดปีพ่อของเธอก็ตัดสินใจครั้งสำคัญครับโดยการทิ้งเธอไปอย่างไม่หันหลังกลับมา ส่วนลีเองก็มีปัญหาครอบครัวและก็ถูกชาวเมืองเนี่ยรุมประณามสาปส่งจากความผิดปกติของเขานะครับ นั่นจึงทำให้ลีไม่สามารถเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดของตัวเองได้เมื่อความว่างเปล่าของพวกเขาถูกเติมเต็มด้วยอีกคนหนึ่งที่เผชิญเรื่องราวใกล้เคียงกันอารมณ์และความรู้สึกของพวกเขาจึงก่อตัวและพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วครับ แม้ว่าทั้งแมเรนและก็ลีจะเป็น Eater เหมือนกันถูกครอบครัวและสังคมหันหลังให้เหมือนกันและปรารถนาจะใช้ชีวิตเฉกเช่นคนปกติเหมือนกันนะครับ แต่ในความเหมือนกันนั้นมันกลับเต็มไปด้วยรายละเอียดที่แตกต่างกันไปในแต่ละตัวบุคคลครับโดยเฉพาะกับการตั้งคำถามครับว่ามนุษย์ควรจะปล่อยให้สัญชาตญาณของตัวเองเป็นใหญ่หรือมนุษย์ควรจะเอาชนะความรู้สึกกระหายอยากของตัวเองให้ได้กันแน่ ระหว่างการเดินทางของทั้งคู่แมเรนและก็ลีนั้นได้ค้นพบครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การหาข้อสรุปที่ถูกต้องครับหากแต่มันเป็นการอยู่เคียงข้างคนที่เรารักด้วยความเข้าใจ และก็ไม่ตัดสินอีกฝ่ายจากมุมมองของตัวเราเองครับ เมื่อพวกเขาค้นพบคำตอบของความสัมพันธ์แล้ว แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีบ้านทั้งในเชิงของสิ่งก่อสร้างรวมไปถึงการได้รับการยอมรับจากสังคมนะครับแต่พวกเขาก็สามารถเปลี่ยนรถคันหนึ่งที่ใกล้จะพังเต็มทีให้กลายเป็นบ้านอันแสนอบอุ่นได้ด้วยความเข้าใจ โอบรับในความแตกต่างของอีกฝ่ายโดยไม่ตัดสินและพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยการมองอีกฝ่ายในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถก่อความผิดพลาดแก้ไขและก็เติบโตไปตามวิถีทางของตัวเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่เจ็ดคะแนนครับ เสน่ห์สำคัญของบทภาพยนตร์ก็คือการดึงเอาผู้ชมเนี่ยเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยมวลอารมณ์ของตัวละครครับโดยการผสมผสานการเติบโตบนความเจ็บปวดเข้ากับการเป็นตัวประหลาดของสังคมได้อย่างพอดิบพอดีมากๆนอกจากนี้การที่ตัวหนังเลือกจะไม่ได้ตอบทุกคำถามอย่างชัดเจนเกินไปมันก็ทำให้ตัวหนังเนี่ยมีเรื่องราวให้ขบคิดต่ออีกมากมายครับ ในส่วนของงานสร้างนั้นผมขอให้ไว้ที่เก้าคะแนนครับงานโปรดักชันของหนังมีส่วนสำคัญอย่างมากในการที่จะดึงผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวอันน่าหลงใหลของภาพยนตร์ครับโดยเฉพาะกับบรรยากาศอันอบอุ่นของยุค แปดสิบ ซึ่งทุกอย่างยังคงดำเนินไปด้วยจังหวะที่ช้ากว่าในยุคสมัยนี้นะครับไม่เพียงแต่การถ่ายทอดบรรยากาศย้อนยุคออกมาผ่านงานด้านภาพแต่จังหวะของการตัดต่อการเลือกใช้ transition ในแต่ละฉากรวมไปถึงดนตรีประกอบของภาพยนตร์นั้นมันก็มีส่วนสำคัญในการขับเน้นบรรยากาศอันเฉพาะตัวของเรื่องด้วยเช่นกันครับ ขยับมาต่อกันที่นักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่แปดคะแนนครับนักแสดงสาวอย่างเทย์เลอร์ รัสเซลเปล่งประกายอย่างมากในบทนำของเรื่องนะครับเธอสามารถถ่ายทอดสภาพจิตใจอันวุ่นวายสับสนของตัวละครออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมและก็มีมิติมากๆครับเคมีอันเฉพาะตัวของเธอนั้นเข้ากับเพื่อนร่วมจออย่างทิโมธี ชาลาเมได้เป็นอย่างดีซึ่งแม้เรื่องนี้เนี่ยทิโมธี ชาลาเมจะไม่ได้แสดงให้เห็นถึงอารมณ์ที่หลากหลายมากมายนักนะครับแต่เมื่อถึงเวลาที่จำเป็นเจ้าตัวก็สามารถถ่ายทอดความเปราะบางของตัวละครออกมาได้อย่างสะเทือนอารมณ์มากๆครับ และคนสุดท้ายก็คือมาร์คไลแลนซ์ซึ่งแม้จะไม่ได้มีเวลาบนจอมากนักแต่ทุกวินาทีในการปรากฏตัวของเขาเนี่ยมันกลับสร้างความอึดอัดให้กับภาพยนตร์ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่เจ็ดคะแนนครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวหนังเลือกจะเปิดกว้างให้กับผู้ชมนั้นได้ตีความสถานะความเป็น Eater ของเหล่าตัวละครครับให้มันกลายเป็นสถานะทางสังคมได้อย่างหลากหลายรูปแบบอีกทั้งยังสามารถถ่ายทอดความเปลี่ยวเหงาและก็แปลกแยกของคนชายขอบของสังคมออกมาได้อย่างน่าเจ็บปวดอีกด้วยครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่เจ็ดคะแนนครับการผสมผสานภาพยนตร์โรแมนติกแบบโรดมูฟวี่เข้ากับภาพยนตร์ดราม่าแบบ Coming of Age รวมไปถึงความตื่นเต้นของภาพยนตร์สยองขวัญเนี่ยเพียงแค่คิดมันก็แทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับแต่ไม่น่าเชื่อครับว่า Bones and All กลับทำภารกิจนี้ได้สำเร็จครับ และมันก็ไม่ใช่การสำเร็จแบบธรรมดานะครับหากแต่มันเป็นความสำเร็จอย่างงดงามอีกด้วยระหว่างรับชมเนี่ยผมรู้สึกราวกับว่าผมถูกตัวหนังดูดเข้าไปอยู่ในบรรยากาศอันเฉพาะตัวแล้วก็ไหลไปกับเรื่องราวได้จนจบโดยไม่รู้สึกเบื่อเลยครับแม้ว่าตัวหนังเนี่ยจะไม่ได้มีจังหวะที่รวดเร็วอะไรมากมายก็ตาม จากคะแนนทั้งห้าส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Bones and All ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ เจ็ดจุดหก คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment Review ในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Bones and All นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel Blockdit รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วนะครับ หากใครชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ